ครับคราวนี้เป็นชาวราศีสิงห์บ้างนะครับชาวราศีสิงห์ในเดือนเมษายน 2558 นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 22 สิงหาคมนะครับมาดูกันว่าชาวราศีสิงห์นี้เป็นอย่างไร นะครับ โอ้นะครับชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ดูสิครับ นะครับชาวราศีสิงห์ช่วงนี้นะครับก็เรียกว่าการงาน ประสบความสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่าชีวิตมันหนักและเหนื่อยกับการต่อสู้แข่งขันมากไปหน่อยในทุกๆเรื่องเลยนะครับเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพหนักและเหนื่อยกันทั้งนั้นนะครับแต่ส่งผลดีนะครับ เรื่องของงานช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่ได้รับงานใหม่เปลี่ยนงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโครงการใหม่พวกนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับมันเป็นลักษณะที่เรียกว่างานที่คุณได้รับเนี่ย มันหนักหรือมันยากมันต้องใช้ความอดทนนะครับใช้การลองผิดลองถูกนะครับถ้าคุณอดทนไม่ย่อท้อมันจะประสบความสำเร็จได้นะครับเพียงแต่ว่างานของคุณเนี่ยมันมีการต่อสู้การแข่งขันเพราะฉะนั้นงานไหนยากงานไหนที่ลำบากเนี่ยคุณจะได้ทำส่วนงานไหนที่คุณต้องการ ที่มันเป็นงานง่ายๆดีๆเนี่ยก็จะมีคนต้องการไปด้วยก็เลยต้องต่อสู้แย่งชิงนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีในการแก้ปัญหาคืออยากได้งานไหนต้องประกาศไปก่อนต้องจองก่อนต้องยึดก่อนมาเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวช่วงจังหวะนี้ก็มีคนก๊อปปี้คนเลียนแบบคนเปิดร้านแข่งคนลดราคาแข่งน่าเหนื่อยใจแต่ด้วยการบริการที่เข้าถึงเนื้อถึงตัวลูกค้านะครับบริการแบบสุดลิ่มที่ประตูของคุณจะทำให้ลูกค้าเขาติดคุณมากกว่าครับผมเพราะฉะนั้นอย่าอยู่หลังร้านอย่าปล่อยให้ลูกน้องดูแลงานธุรกิจดูแลธุรกิจอย่างเดียวคุณต้องออกมาช่วยดูแลธุรกิจด้วยออกมาดูแลลูกค้าด้วยและคุณจะผ่านปัญหาได้ไปได้อย่างดีนะครับ ส่วนเรื่องการเงินครับช่วงจังหวะนี้การเงินดีครับมั่นคงการเงินมาเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึงเข้ามาหาด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับรายจ่ายส่วนใหญ่มาจากการทำงานถ้าคุณวางระบบระเบียบดีแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวความรักนะครับตอนนี้เนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีเวลาสวีทหวานแหววกันเท่าไหร่หรอกครับเพราะมัวแต่ยุ่งเรื่องงานทำงานหาเงินนะครับรวมถึงช่วงจังหวะนี้ของคุณเนี่ยคุณอาจจะเข้าไปสู่เรื่องของการจัดการนะครับ ช่วงจังหวะนี้ของคุณอาจจะเข้าไปสู่ช่วงของการจัดการเรื่องของ คนอื่นมากเกินไป นะครับพอเข้าไปจัดการมากเกินไปเขาก็จะหงุดหงิดว่าคุณมาก้าวก่ายหรือมาบังคับอะไรของเขานะครับเกิดการ ต่อต้านเลยทำให้การทำงาน ในเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่ราบรื่นไม่ดีเลยนะครับรวมถึงถ้าเป็นบางคนเนี่ย จะเริ่มเกิดคำว่าคู่แข่งมีคนมาชอบแฟนคุณนะครับมีคุณต้องแสดงผลงานต้องโชว์ผลงานตัวเองให้ดีกว่านี้เพราะนั้นก็เหนื่อยก็เครียดนิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยการที่คุณเป็นคน ถ้าเป็นคนดีเป็นคนใจเย็นทุกอย่างก็จะราบรื่นครับ เอาละคราวนี้ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนะครับในดวงบอกว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะครับแต่ถ้าเป็นสุขภาพใจจะต่อล้อต่อเถียงจะไม่ยอมแพ้จะมีความขัดแย้งทำให้เกิดความเครียดนะครับเพราะนั้นก็หมั่นไปออกกำลังกายเพื่อระบายความเครียดออกไปนะครับแล้วก็จะดี ส่วนเรื่องของ คำแนะนำนะครับช่วงจังหวะนี้ความใจเย็นอารมณ์ดีอารมณ์ขันแล้วก็มองโลกแง่ดีจะทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ